อ่ะก็ถามนะ ว่าทุกวันเนี่ย ทำทุกข์หรือทุกข์แล้วจึงทำ ก็คือมีธรรมะก่อน แล้วทุกข์มี หวั่นไหวไหม หรือรอให้มันทุกข์เกิดแล้วค่อยมาทำ มันก็จะมีสองนัยยะ เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงบอกอะไร คนโบราณเขาจะตำข้าวสารกรอกหม้อ ก็คือรอให้ข้าวสารหมด รอให้เข้าเข้าข้าวสารหมดจึงจะมาตำข้าวสาร เราเป็นอย่างนั้นไหมหรือเราทำไว้ก่อนเราตำไว้ก่อน เวลาที่จะใช้ไม่ต้องมานั่งตำ อันนี้ก็เหมือนกัน เราทำมรรคจนมันแข็งแรง มันก็เผชิญทุกข์ได้ไม่หวั่นไหว กับหรือเรารอให้ทุกข์เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยมา มาทำมรรค ไม่ทัน มันก็ต้องไปย้อนกลับไปดูพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะต้องเราต้องรอให้มันทุกข์ก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาทำ หรือเราทำตุนไว้ก่อน ใช่ไหมมันก็ต้องไปปรับตรงนี้ ว่ายังไงมันสบายกว่ากัน ก็เอาที่สบายใจไงว่าเราจะชอบแบบไหน เพราะเราทำเอง เราสบายเองถ้าเราไม่ทำเราก็ทุกข์เอง ใช่ไหมแต่ละคนก็ก็ต้องย้อนกลับไปดู เพราะนั้นทำไมครูบาเจนจึงบอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่า ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ มันก็ทำไปเรื่อยๆ แต่นี้ถ้าทำแล้วมันสบายฝ่า ถ้าไม่ทำ แล้วมันเหนื่อย มันลำบาก ก็ต้องไปหาจุดสมดุลของตัวเองให้เจอ นะถ้าเราทำไว้จนมันมันเป็นเนื้อเป็นตัวของเรา นะจนเป็นเรื่องปกติของเรา ทำจนเป็นปกติ มันแทบจะไม่ต้องทำเลย เพราะมันไม่มีทุกข์ที่จะต้องไปจัดการกับมัน ไม่ต้องรอให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยไปแก้ไข สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเราจะพบเลยว่าในชีวิตเราเนี่ย มันก็ผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ผ่านไปทุกเรื่องอะ ลองดูบางเรื่องที่เราจังหวะหนึ่ง ปัจจุบันนี้เราทำยังไง แล้วมันสบาย อย่างอยู่อย่างเงี้ย ดูที่เราสบายเพราะเราทำอะไร แล้วพอใจในสิ่งที่เราทำขณะเนี้ยมันพอใจไหม หรือมันยังไม่พอใจ แล้วมันสบายเงี้ยเราทำอะไรมันจึงสบาย แล้วเวลาใดที่มันไม่สบายไปทำอะไร <laughs> เนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องมาหาตัวเองให้เจอ ถามว่าเวลาที่เราเราหิว เราต้องหาอะไรทานถูกต้องไหม ถ้าเราไม่หิวเราจะหาอะไรทานไหม
หา
<laughs> เห็นไหมเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ ถ้าเราหาแสดงว่าเราอยาก
เออนี่ไงตัณหา
เออ ถ้าอยู่สบายแล้วเนี่ยอ้าวมันก็ไม่ได้อยากอะไร แล้วมันก็อยู่สบายๆเป็นปัจจุบัน ก็ต้องกลับไปถามใจตัวเองว่าปัจจุบันนะทุกข์ไหม นะสรุปแล้วไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครเลยยุ่งกับตัวเอง นะจริงๆถ้าเราอยู่กับตัวเองได้เนี่ย มันจะเห็นเลยว่า มันไม่มีใครทำให้เราทุกข์เลย ถ้าเราไม่ทำตัวเอง อยู่ยังไงแล้วมันสบาย ก็เลือกอยู่ให้มันได้ โอ้ถ้ามันถ้ามันอยู่อย่างนี้ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นขั้นตอนเลยว่า เราทำอย่างนี้มาต้องใช้เวลา หรือเรียกว่าชั่วโมงบินมันมากพอ อยู่แบบมันไม่หวั่นไหวอ่ะ อยู่แบบ กับธรรมชาติโดยที่ไม่คิดอ่ะ เคยอยู่แบบไม่คิดได้ไหม อยู่แบบนิ่งๆสบายๆมีอะไรมาก็ไม่ได้ไปคิดกับอะไรกับมัน เป็นอิสระ จากความคิด แต่ไม่ได้บีบบังคับว่าไม่ให้คิด พอพอเข้าใจความหมายไหมคืออยู่แล้วมันสบายแล้วโดยที่มันไม่ต้องคิดอ่ะ เนี่ยมีเครื่องอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไหม นั่งแล้วมันชิลๆสบายๆแต่ไม่ได้ ไหลไปเข้าสมาธินะ ก็นั่งลืมตาอย่างนี้แหละแล้วมันสบาย แล้วพอมันพอมันไม่มีความคิด ลองดูดิ เรามาอยู่อย่างเงี้ยอยู่โดยไม่มีความคิดน่ะ ทำไมมันอยู่อย่างนี้ได้ เราทำอะไรมา เพราะถ้ามันไม่ทำมาเนี่ยมันอยู่แบบไม่คิดเลยอ่ะ มันไม่ได้ เห็นไหมมันต้องฝึกฝึกมา จนชั่วโมงบินมากพอมันจึงอยู่แบบนิ่งๆโดยไม่ต้องคิดได้ โดยที่ไม่ได้อยากให้มันนิ่งแต่มันนิ่งได้ โดยที่ไม่ได้ทำ อ่ะลองอยู่ตรงนี้ดู แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ <coughs> ลองดูที่กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติของมัน พอเราไม่อยู่กับความคิด ความรู้สึกมันจะเด่นชัดสังเกตไหม เนี่ยมันจะเด่นชัดเลย ความรู้สึกรอบตัวเรา ความรู้สึกภายในตัว สรุปแล้วมรรคมันเดินมันเอง เนี่ยพอเราอยู่พอไม่มีความคิด เราอยู่กับความรู้สึกได้ มันจะรู้สึกหัวใจเต้น รู้สึกลมออกได้ อ่าแล้วเรามันมันอยู่อย่างนี้ได้ ความรู้สึกหัวใจเต้น ความรู้สึกลมหายใจออก มันเด่นชัดได้ แสดงว่าฐานทานเรามันมากพอ มันเลยมานิ่งๆอยู่ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องทำ แต่ถ้าฐานทานเราไม่พอ มันมาอยู่นิ่งๆอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะสังเกตไหม แสดงว่าเนี่ยคือจุดสมดุลของแต่ละคน อ่ะถ้าฐานทานมันไม่เต็มเนี่ย หรือบารมีทานมันไม่เต็มมันนั่งงี้ไม่ได้หรอก มันก็ต้องไปกระเสือกกระสนข้างนอก อันนี้ฐานทานมันเต็มมันเลยเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ จนเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย เขาทำเขาเอง เนี่ย จนเป็นอัตโนมัติอย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่ามรรคเราเสถียรจนเป็นวสี ทำโดยไม่ต้องทำ เขามีอยู่แล้ว ลองไปฝึกตรงนี้ดู ทำแบบไม่ต้องทำ นั่งแล้วมัน มันสามารถเข้ามาอย่างนี้ได้เลย ความคิดมันก็ไม่มี พอนั่งแล้วเอามารู้สึกหัวใจเต้นลมออก มันอยู่โดยที่ไม่ดิ้นรนอ่ะ เนี่ยแสดงว่าฐานทานมันเต็มแล้ว หรือจะเรียกว่าอยู่อย่างเงี้ยมันเสวยผลของมรรคก็ได้ เพราะมันทำมรรคมาเต็มที่แล้ว มันมาเสวยผล แต่ส่วนใหญ่เราอ่ะ มันผลมันเกิด แต่เราไม่เคยเสวยผลกับมัน เราก็จะวิ่งไปสร้างเหตุใหม่ ลองสัมผัสอยู่กับผลที่เราฝึกมาจน จนมันได้อะ อยู่กับ อยู่กับมันที่เสวย หรือจะเรียกว่าเสวยวิมุตติสุขดู เนี่ย ความคิดมันก็ไม่มี ความรู้สึกทุกอย่างมันจะแผ่วเบา เห็นไหม มันดื่มด่ำอยู่ยังสภาวะตรงเนี้ย ไม่ได้หลับตาด้วย แล้วยิ่งได้อากาศอย่างเงี้ยโอ้ชิวๆเลย หิวก็ไม่หิว เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยง่วงก็ไม่ง่วง ใช่ไหม แต่โยมกายบอกง่วง <laughs> เดินทาง <laughs> อ่ะพออยู่งี้ได้มันสบายไหม เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ ส่วนใหญ่เราจะไปอยู่กับคนอื่น เพราะเราคิดว่าพอไปอยู่คนอื่น เพื่อจะหาความสุข แต่เราไม่เคยอยู่กับตัวเองแล้วให้มันสุข ลองอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขให้ได้กับตัวเอง โดยต้องไม่พึ่ง สิ่งอื่น ก็คือไม่อิงอามิตรภายนอก เนี่ยอยู่แบบไม่ไม่อิงอามิตร เนี่ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อยู่แบบชิลๆสบายๆเห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ดำไปในสมาธิด้วย มีทั้งกำลังสติกำลังสมาธิ เนี่ยพอเราอยู่อย่างนี้ได้ เอาแล้วตอนก่อนเราไปทำอะไรว่าทำไมเราอยู่แบบทุกข์ทรมานวุ่นวายยุ่งเหยิง อืม พอเราอยู่อย่างนี้ได้โอ้โหสบาย นะก็ลองดู อยู่อย่างนี้ไม่ได้มันเกิดจากอะไรแล้วอยู่อย่างนี้ได้ทำอะไรมานะเป้าหมายก็คือที่เราปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย เป้าหมายก็คือมาอยู่อย่างเงี้ย แบบไม่มีทุกข์ แล้วนี่พอทำได้แล้วแต่ไม่เคยอยู่กับมัน พอเราไม่เคยชิมมันว่าเฮ้ยอยู่อย่างนี้แล้วมันสบายเราก็จะวิ่งหาไปอีกว่า มันต้องมันมัน มันต้องมีมากกว่านี้ ลองอยู่อย่างนี้แล้วมันสบาย ก็อยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะเห็นว่าสิ่งอะไรก็ตามที่มันทำให้เราหวั่นไหวไป ก็แสดงว่าเราแสวงหาอีกแล้วหรือที่เรียกว่าตัณหามันทำงาน ได้ไหมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ก็คือบางทีเรา เหมือน เหมือนเราทำอะไรแล้วเราไม่เคยที่จะเสวยผลของมัน ดิ้นรนทุกอย่างเลยแต่เราไม่เคยที่จะ อินอาศัยมัน แสวงหาแต่ไม่เคยอาศัยสิ่งที่เราหามาได้ไม่เคยใช้มันเอาไว้ไง แสวงหาเพื่อมาเก็บสะสมสะสมแต่ไม่เคยที่จะ ใช้มันจริงๆ สร้างบ้านไว้ถามว่าอยู่บ้าน ทั้งวันปะ หน่อยเดียว แต่อยู่นอกบ้านเยอะ แต่ทำทั้งหมดเลยเพื่อให้มีบ้านอยู่ แต่พอบ้านเสร็จอยู่บ้านไหมไม่อยู่ ตกลงทำมาทำไม <laughs> หาทรัพย์สมบัติไปเยอะแยะมากมาย พอมีแล้วได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ อันนี้ปฏิบัติธรรม เพื่อเป้าหมายคือความสุขพอมีความสุขไม่ทุกข์แล้วแต่ไม่เคยอยู่กับสุข วิ่งต่อ แล้วตกลงเราหาอะไรกัน เรากำลังโดนหลอกอยู่ตลอด มีนะไม่ใช่ไม่มี สุขมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยอยู่กับเขา ไม่รู้ว่าไปปฏิบัติยังไงก็ตาม จะไม่เคยดื่มด่ำอยู่กับสภาวะนี้ คุณไปทำสมาธิให้ตายก็ไม่เคยได้อยู่กับสมาธิ ไม่เคยอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ ที่มันมันว่างเปล่าสบายสบาย แล้วมันก็เป็นปัจจุบันที่เพียวๆด้วย ไม่ได้วิ่งไปในอดีตไม่วิ่งไปอนาคต เนี่ยแล้วกลับมาอยู่เงี้ยมรรคมันทำงานมันเองเราไม่ได้ทำนะ นี่คือการพิสูจน์ทราบตัวเองว่า เราทำมาทำถึงไหม อ่าถ้าทำถึงนี่คือถึงธรรม แต่ที่ผ่านมาเราทำไม่ถึงมันก็เลยไม่ถึงธรรมก็เลยอยู่แบบนี้ไม่ได้ อันนี้ถ้าอยู่ได้แสดงว่าเราทำถึง <coughs> ได้นะ อ่าก็ขอให้ถึงธรรม <laughs> อาจารย์แป๊บครับ